สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับร้านนะ Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ถ้าทางช่อง YouTube นะครับ นี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้นะครับที่เพื่อนๆรับชมกันอยู่ณขณะนี้นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแกะกล่องพัสดุตัวนี้นะครับ เหรียญที่ผมเคยแจ้งไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าเป็นเหรียญที่เป็นกระแสแล้วก็ กำลัง เป็นที่พูดถึงอ่ะในในกลุ่มซื้อขายกันตอนนี้นะครับ วันนี้วันที่ทำคลิปนะครับ ปัจจุบัน วันที่ เก้า นะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็บันทึกคลิปนี้นะครับ ก็ขอแจ้งวันที่ไว้นิดนึงนะครับ เผื่อว่าเพราะว่าคลิปอ่ะมันจะอยู่ไปตลอดในช่อง YouTube นะครับ ก็จะได้เป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับ จาก วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับ ก็ไปกันเลย ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ตัวนี้ผมสั่งซื้อมานะครับ ไม่ใช่ว่า เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆส่งมาขายนะครับ ก็สั่งซื้อมาเพื่อที่จะมาเป็นเหรียญตัวอย่าง แล้วก็ จะมานำเสนอข้อมูลให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ช่องผมนะครับ หลักๆเลยก็คือเน้นรับซื้อเหรียญนะครับ เน้นรับซื้อเหรียญเพื่อที่จะมาขายนะครับ ผมเป็นช่องสไตล์พ่อค้า ซื้อเหรียญมาแล้วก็ขายไปนะครับ แต่ว่า ก็มีบางคลิปนะครับที่ผมจะทำเป็นแบ่งปันความรู้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้รับซื้อ แต่ก็ อะไรข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญน่ะก็จะมานำเสนอแล้วก็มา เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ได้รับรู้กันนะครับ เพราะว่าบางท่าน ดูติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ จะได้รับรู้ข่าวสารแล้วก็ได้รู้กันทั่วๆกันไปนะครับ ว่าเหรียญตัวไหนกำลังเป็นข่าวกำลัง เป็นกระแสอะไรประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ นี่ก็ซื้อมานะครับ ราคาก็ ค่อนข้างจะ จัดว่าถือว่าสูงนะครับ ตัวนี้ราคาสูงนะครับ นี่นะครับ ขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นี่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เพื่อนๆก็หลายๆท่านอาจจะสงสัย เอ้ย ทำไมปี หกสอง มันมีราคามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะนำเสนอข้อมูลนะครับ บางส่วนที่ผมได้สอบถามแล้วก็พูดคุยมานะครับ กับ พี่ท่านนี้ที่แบ่งปันเหรียญมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะนำเสนอข้อมูลบางส่วนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับว่าเป็นเหรียญ ไม่อยากจะสัมผัสเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวคงต้องใส่ตลับไว้ก่อนนะครับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ มันพิเศษตรงไหน พระเศียรก็ไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหรียญ หมุนเวียนนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ตัวนี้นะครับผมมีปีหกหนึ่งอยู่นะครับ อันนี้คือปีหกหนึ่งที่ผมมีผมมีทั้งแบบหลอดแล้วก็เป็นถุงนะครับ อันนี้คือหมุนเวียนนะครับ ปี ปีหกหนึ่งนะครับ ก็ ยังพอหาซื้อได้นะครับ พวกนี้ในกลุ่มซื้อขายนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ปีหกหนึ่งแต่ว่าณปัจจุบันนะครับ เหรียญปีหกสองตัวนี้นะครับ มีราคานะครับ เท่าที่เห็นน่าจะเป็นเจ้าเดียวที่ลงขายอยู่นะครับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับ ตัวเนี้ย เหรียญละยี่สิบ บาทนะครับ เพราะว่าผม ผม ตัวเนี้ยผมเห็นเขาลงประมูลกัน ผมก็ดูในหลายๆโพสต์ที่ประมูลนะครับ ว่าทำไมราคามันสูงก็ก็ก็ลองไปส่องดูนะครับ แต่ว่า ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบประมูลนะครับ เพราะว่ามันจะช้าแล้วก็ผมไม่ค่อยชอบลุ้นนะครับ ผมก็เลย สไตล์ผมอ่ะผมก็จะทักส่วนตัวไปนะครับ แล้วก็ขอซื้อเลยนะครับ ก็พี่เขาบอกราคาเท่าไหร่ผมก็ซื้อนะครับ เพราะว่าการซื้อขายบางทีเราอยากได้เราก็ อาจจะต่อราคาเป็นพิธีนะครับ ถ้าเขาไม่ลดเราก็ไม่ควรจะเซาซีนะครับ เราควรจะ ก็ควรจะซื้อในราคาที่เขาขายให้เราได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเทคนิคของผมนะครับ การไปเซาซีขอลด ขอลดราคามันจะเป็นอะไรที่ทำให้คนขายน่าเบื่อ แล้วก็ ครั้งต่อไปเขาอาจจะไม่อยากขายให้เราก็ได้นะครับ อันนี้คือผมมาแนะนำการซื้อนะครับ ถ้าเราอยากได้แล้วก็ไม่ควรจะต่อราคาเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเทคนิคของผมนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ซื้อมาได้ ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญก็ตกลงราคากันที่ แปดร้อย บาทนะครับ ก็เฉลี่ยเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ปี หกสอง เหรียญละ เท่าไหร่นะ สี่สิบ ใช่ เหรียญละ สี่สิบ บาทครับ ยี่สิบคูณสอง สี่ สอง แปด นะครับ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ตกเหรียญละ สี่ สี่สิบ บาทนะครับ ตอนต้นผมอาจจะบอกผิดว่า ยี่สิบ บาทนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็ ยี่สิบ เหรียญ แปดร้อย ก็ตกเหรียญละ สี่สิบ บาทนะครับ โอ้โห ราคาสูงเลยทีเดียวนะครับ ทำไม ถึงมีราคาสูงครับ ปี หกสอง ตัวนี้นะครับ ก็จากที่สอบถามมาแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนตามหาเหรียญหมุนเวียนปี หกสอง นะครับ สรุปว่าก็ไม่มีนะครับ ไม่มีออกมานะครับ เราจะเห็นปี หกสอง ครั้งแรกก็ก็ในแผงหมุนเวียนปี หกสอง ที่ทางกรม ทำออกมาจำหน่ายนะครับ ที่เป็นด้านหน้าเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์นะครับ ถ้าใครพอจำได้นะครับ ก็ น่าจะผลิตออกมา หนึ่งหมื่น ชุดนะครับ ตัวนั้นนะครับ ที่เอาออกมาจำหน่ายในราคา สามร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆ ก็เหรียญ หกสอง ตัวนี้ ห้าสิบ สตางค์จะอยู่ในแผงตัวนั้นนะครับ แต่ว่า ไม่มีเห็นในระบบหมุนเวียนเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ทั้งที่จำนวนการผลิตนะครับ ถึง สามร้อย ล้านเหรียญนะครับ ปี หกสอง ตัวนี้นะครับ จำนวนการผลิตหรือว่า ข้อมูลจากกรมธนารักษ์นะครับ ที่ผมได้สอบถามมานะครับ เป็นการตั้งเป้าการผลิต สามร้อย ล้านเหรียญนะครับ จำนวนการผลิตก็เยอะ แต่ว่าไม่เห็นปี หกสอง ตัวนี้ในระบบหมุนเวียนเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็น ผมก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ ที่ได้เหรียญตัวนี้มานะครับ เพราะว่า กลุ่มที่ได้มาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะอยู่ในแผงปี หกสอง นะครับ ถ้าใครพอจะนึกออกนะครับ แต่ว่า ถ้าใครเจอตอนนี้ ก็ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะตอนนี้มันยังมีราคาอยู่นะครับ แต่ว่า คลิปนี้ผมยังไม่ได้ประกาศรับซื้อตัวนี้นะครับ วันนี้ผมมานำเสนอข้อมูลนะครับ การประกาศรับซื้อของผมจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ราคามันนิ่ง แล้วก็ เป็นอะไรที่มันออกมาชัดเจนกว่านี้นะครับ ผมจะประกาศรับซื้อนะครับ ถ้าเป็นเหรียญหลักผมจะประกาศรับซื้อนะครับ แต่ว่า คลิปนี้มานำเสนอข้อมูลนะครับ เพื่อนๆ ก็มาเริ่มถึงข้อมูลเหรียญตัวนี้กันดีกว่านะครับ ก็ เป้าของการผลิตตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สามร้อย ล้านเหรียญก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่าทำไมถึง ผมถึงต้องซื้อมาเหรียญละ สี่สิบ บาทนะครับ เพราะว่ามันไม่มีในระบบหมุนเวียนเลยนะครับ อย่างที่กล่าวนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งที่ผมได้รับข้อมูลมานะครับ ก็จากการสอบถาม นะครับ ก็ เหรียญปี หกหนึ่ง ตัวเนี้ย ยังคงเหลืออยู่อีกจำนวนมากนะครับ เหรียญปี หกหนึ่ง ยังพอจ่ายแลกหรือว่านำออกมาใช้หมุนเวียน ได้อีกประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ความคิดของผมน่าจะ เอาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ถึงจะ ปล่อยตัวนี้ออกมานะครับ ก็ทำให้เหรียญตัวเนี้ยช่วงเนี้ยสำหรับคนที่ต้องการเก็บก็เลยต้องซื้อในราคาที่สูงสักหน่อย เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเหมือนผมนะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมา สี่สิบ บาทนะครับ ยี่สิบ เหรียญแปดร้อย ผมก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เรื่องราคาผมแค่ซื้อมาเพื่อเอามาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปคงจะได้ความรู้แล้วก็ได้ข้อคิดอะไรกับเพื่อนๆหลายๆอย่างนะครับ มาถึง จุด อีกอย่างหนึ่งข้อมูลนะครับ ก็ ปัจจุบันนะครับ น่าจะเป็นเหรียญน่าจะนะครับเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้ผลิต ออกมาใช้หมุนเวียนนะครับ มันเป็นได้สองแนวคิดนะครับ คือว่า อาจจะผลิตออกมาแล้ว แต่ว่ายังรอ รอปล่อยออกมานะครับ เพราะว่าเหรียญปี หกหนึ่ง ยังเยอะอยู่นะครับ ก็คงต้องปล่อยเหรียญ หกหนึ่ง ออกมาให้หมดก่อน ถึงจะปล่อยเหรียญปี หกสอง ออกมานะครับ หรือว่า หนึ่ง ยังไม่ได้ปล่อยออกมาหรือว่าสอง ยังไม่ได้ทำการผลิตปีหกสองนะครับ หลายๆท่านก็คงสงสัยว่าเอ้ยถ้ายังไม่ได้ผลิตปีหกสองแล้วอันนี้ออกมาได้ยังไงนะครับก็ข้อสันนิษฐานของผมนะครับ ขอย้ำนะครับเป็นเพียงข้อสันนิษฐานของผมนะครับอาจจะ ผลิตออกมาเพื่อว่า ทำแผงหมุนเวียนหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีแผงหมุนเวียนปีหกสองออกมาแล้วนะครับก็เลยจำเป็นต้องมีตัวนี้ออกมาด้วยนะครับอันนี้คือ ข้อสันนิษฐานของผมนะครับที่ที่ว่าผมมานำเสนออาจจะไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่าเป็นแนวคิดนะครับที่ผมมานำเสนอนะครับตัวนี้นะครับก็ ในกลุ่มซื้อขายก็ยังมีการประมูลอยู่นะครับปี ห้าสิบ สตางค์ตัวเนี้ยปีหกสองตัวเนี้ยครับอันนี้ผมได้มายี่สิบเหรียญนะครับ ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับอนาคตอาจจะมีออกมาเยอะก็ได้นะครับเพราะว่าเป้าการผลิตถึงสามร้อยล้านเหรียญนะครับ แต่ณปัจจุบันวันนี้ ที่เป็นกระแสอยู่ก็คือมีการประมูลซื้อขายกันอยู่นะครับในราคาเหรียญละ ตอนนี้น่าจะตกลงมาอยู่ที่สามสิบกว่าบาทแล้วนะครับเพราะผม ซื้อมานะครับไม่ได้ประมูลนะครับก็จะอยู่ที่เหรียญละสี่สิบบาทก็โอเคก็ยินดีรับซื้อมานะครับเพื่อที่จะมาทำคลิปให้ความรู้กับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หลายๆท่านหน้า Facebook ก็มีการโพสต์ถามหาเหรียญตัวนี้กันนะครับว่าเอ๊ะทำไมมัน ไม่มีออกมาไม่เห็นในระบบหมุนเวียนเลยนะครับก็ เหตุผลก็ดังที่ผมกล่าวไปนะครับแต่ขอย้ำว่า เป็นข้อมูลนะครับ บางส่วนนะครับเพื่อนๆต้องวิคิดไปคิดวิเคราะห์แล้วก็พิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับผมได้เพียงแค่มานำเสนอนะครับการที่จะเชื่อหรือไม่อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจประกอบกับ ไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมใหม่นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลนี้นะครับก็นำเสนอณวันที่เก้า ก็คือวันนี้นะครับเมษายนสองห้าหกห้านะครับก็ ซึ่งผมก็ นำมาเผยแพร่แล้วก็เป็นความรู้นะครับข่าวสารให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ ที่เพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับก็จะได้รู้ข่าวสารตัวนี้ด้วยนะครับก็ในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่ามีข่าวสารใหม่หรือว่าข้อมูลที่ชัดเจนออกมานะครับก็ข้อมูล ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็วันนี้คือข้อมูลณปัจจุบันที่ผมมานำเสนอนะครับก็การสะสมนะครับหรือการเก็บ เพื่อเก็งกำไรนะครับก็ เพื่อนๆต้องคิดและวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมซื้อมาเหรียญละสี่สิบบาทอนาคตอาจจะเป็นเหรียญละ ห้าสิบ หกสิบ หรืออาจจะ หล่นลงมาถึงเหรียญละหนึ่งบาทอันนี้ก็ไม่มีใครกำหนดได้นะครับการ ลงทุนเพื่อเก็งกำไรอันนี้คือ ต้องคิดและวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับผมได้แค่มานำเสนอนะครับไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นที่ผมพูดทุกๆอย่างนะครับเพื่อนๆ ก็ ประมาณนี้นะครับหลักๆนะครับ ที่มีราคาสูงก็เพราะว่า ไม่ออกมาในระบบหมุนเวียนนะครับทำให้หายากราคาตอนนี้อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อเหรียญนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ที่เห็นอยู่ได้เลยประการที่สองที่พบเจออยู่ก็จะอยู่ในแผงหมุนเวียนปีหกสองนะครับเหรียญตัวนี้นะครับก็ผมก็เคยทำคลิปรีวิวนะครับแผงปีหกสองไปแล้วเมื่อนานมาแล้วตอนที่ออกมาใหม่ๆนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับ ก็อีกประการหนึ่งที่อยากจะแจ้งนะครับ การซื้อขายการปั่นราคาเนี่ยครับเหมือนหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ้ย ช่องนี้มาปั่นราคาหรือเปล่านะครับผมก็อยากจะขอ แจ้งไว้ล่วงหน้านะครับการปั่นราคานะครับมีอยู่ทุกวงการนะครับ วงการพระเครื่องวงการเหรียญวงการรถยนต์วงการของสะสม วงการการ์ด โอเดงย่าก็มีปั่นราคานะครับไม่เว้นแม้กระทั่งวงการเหรียญนะครับแต่ว่า ขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยผมไม่สามารถปั่นราคาได้นะครับเพราะว่าเหรียญตัวนี้ ผมไม่ได้มีอยู่ในมือ ผมไม่ได้มีครอบครองไว้ไม่ได้ถือไว้ เป็นจำนวนเยอะนะครับผมไม่ได้มาปั่นราคานะครับผมแค่มานำเสนอข้อมูลที่เป็นกระแสอยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ตัวผมเองเนี่ย เป็นแค่พ่อค้าตัวเล็กๆนะครับที่มาทำ YouTube นะครับเพื่อเพื่ออะไรเพื่อรับซื้อเหรียญซื้อมาทำไมซื้อมาแล้วก็ขายไป ง่ายๆนะครับคอนเซปต์ของผมนะครับทำคลิปรับซื้อเหรียญซื้อมาขายไปแล้วก็มีคลิป แบ่งปันความรู้ประมาณนี้เหมือนคลิปเนี้ยผมมาแบ่งปันความรู้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมได้แค่นำเสนอข้อมูลที่รับรู้มานะครับแต่ว่าการพิจารณา อยู่ที่เพื่อนๆไปค้นคว้าต่อยอดแล้วก็พิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าข้อมูลที่ผมมาพูดนี้ เชื่อถือได้ขนาดไหนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็เป็นกระแสอยู่นะครับก็เลยหยิบมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ผมก็สั่งซื้อเหรียญมาแล้วตัวนี้นะครับอยู่ในมือแล้วนะครับ อันนี้ผมซื้อมาเหรียญละสี่สิบนะครับ การรับซื้อเหรียญตัวนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับคลิปนี้มานำเสนอข้อมูลนะครับการรับซื้อจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสถานการณ์มันนิ่งนะครับแล้วก็ เหรียญตัวนี้นะครับมีความหายาก จริงๆนะครับผมจะมาทำการรับซื้อนะครับ นี่นะครับก็ ฝากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเป็นความรู้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญที่ เป็นกระแสอยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับในตอนนี้นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์รัชกาลที่สิบนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ นี่นะครับ เป้าการผลิตสามร้อยล้านเหรียญนะครับแต่ว่า ไม่ออกมาในระบบหมุนเวียนเลยนะครับออกมาอยู่แค่ในแผงหมุนเวียนจำนวน หนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ก็ อันนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับว่า สมาชิกท่านนี้เอามาได้ยังไงนะครับผมแค่ซื้อมานะครับผมไม่สามารถไป สอบถามได้ในเรื่องนั้น เพราะว่ามันเป็นมารยาทในการซื้อขายด้วยนะครับ ก็ การซื้อขายที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับ ในวงการนะครับก็คือมารยาทนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ไม่สามารถสอนกันได้นะครับ มารยาทนะครับ ก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับ เราก็ต้องดูดูกันไปนะครับ นี่นะครับ หกสองนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าอยากได้นะครับ ผมก็ แบ่งปันได้นะครับ น่าจะสักสิบเหรียญนะครับ คนละเหรียญสองเหรียญนะครับ ในราคาที่ผมซื้อมานะครับ เหรียญละสี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็ แบ่งปันได้นะครับ ได้แค่นี้นะครับ เพราะผมก็มีอยู่แค่นี้ ผมอาจจะเก็บไว้สักสิบเหรียญนะครับ ถ้าใครอยากจะแบ่งปันก็ลองสอบถามกันมาดูนะครับ กับปีหกสอง หรือว่าใครอยากจะพอ ใครพอหาได้ก็ เก็บแล้วก็ศึกษาดูนะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่มซื้อขาย มีตัวนี้ก็น่าจะขายได้นะครับเพื่อนๆ เพราะราคาตอนนี้ก็ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อเหรียญนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่ามีขายอยู่เจ้าเดียวนะครับ ไม่ใช่ผมนะครับ มี พี่ที่ผมซื้อมานะครับ ขายอยู่คนเดียวนะครับ เจ้าอื่นก็ยังไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้มานำเสนอข้อมูลนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ ก็ ชอบถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่า มีประโยชน์แล้วก็ข้อมูลเชื่อถือได้นะครับ นี่นะครับ ปีหกสอง ไม่น่าเชื่อนะครับ ห้าสิบ สตางค์ ผมซื้อมา สี่สิบ บาทนะครับ <laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพื่อ เอามานำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ หกหนึ่ง ผมมี มีเป็นถุงเลย หกหมื่น หกหนึ่ง นะครับ มีเยอะนะครับ แต่ หกสอง เนี่ย ได้มาแค่ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ ก็เอาไว้ มีอะไรใหม่ๆ ผมจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ข้อมูลนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะครับ สำหรับท่านที่ดูจบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ